สวัสดีครับกระผมนายชูศักดิ์ท่าขาวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลันทินีไอ้คำค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายภัทรตันแก้วครับ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการทำอาหารคาวหวานจากลำไยนะครับ มีสามเมนูด้วยกันคือ เมนูแรกน้ำพริกลำไย เมนูที่สองขนมปั้นขลิบลำไย และเมนูที่สามคือขนมถุงทองลำไยนะครับ เราจะมาเริ่มสาธิตการทำน้ำพริกลำไยกันเลยนะครับ
ส่วนผสมของน้ำพริกลำไยนะครับหนึ่งคือ เอ่อพริกชี้ฟ้านะครับสองร้อยกรัม คั่วแล้วปั่นให้ละเอียดนะครับ ลำไยอบแห้งนะครับปริมาณสองร้อยกรัม หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หอมแดงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ หั่นให้บางๆแล้วเจียวให้เหลืองนะครับ กระเทียมหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ โขลกให้ละเอียดแล้วเจียวให้เหลืองครับ หนังหมูทอดกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับสับให้ละเอียดครับ กะปิดำนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกรัมครับ น้ำตาลทรายแดง ห้าสิบกรัมครับ และสุดท้ายคือเกลือ ใช้ในปริมาณครึ่งช้อนชานะครับสำหรับผู้ที่ต้องการรสชาติเค็มนะครับสามารถเพิ่มปริมาณของเกลือได้ตามที่ต้องการครับ
ครับแล้วเราต่อไปนะครับเราก็จะมาทำน้ำพริกลำไยลำไยกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำพริก ป่นนะครับมาใส่ ลงไปนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ และหอมแดงเจียวนะครับ และตามด้วยเนื้อลำไยอบแห้งนะครับ และต่อไปนะครับเราจะใส่หนังหมูทอดกรอบนะครับ และกะปินะครับ และจะปรุงด้วยนะครับน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ และตามด้วยเกลือนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบ ความเค็มนะครับ เราก็จะใส่เกลือมากสำหรับท่านที่ไม่ชอบก็จะไม่ใส่เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปใส่ภาชนะนะครับ แล้วเราก็จะได้น้ำพริกลำไยตามนี้นะครับ และพร้อมทานกับผักเครื่องเคียงได้เลยนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาสาธิตการทำขนมปั้นขลิบลำไยกันค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมที่ใช้ในการทำนะคะ คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ไข่ไก่นะคะหนึ่งฟองค่ะ เลือกใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปูนใสสองช้อนโต๊ะนะคะ และน้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการผสมแป้งค่ะ เราจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ มาผสมกับแป้งข้าวเจ้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการร่อนแป้งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผสมกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำมาผสมกับไข่ขาวค่ะ น้ำมันพืชนะคะ น้ำปูนใสค่ะ และน้ำเปล่านะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดโดยใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า นาทีเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะแป้งค่ะ ก็จะมีลักษณะเหนียวนุ่มค่ะ สามารถใช้ทำกับขนมปั้นขลิบได้เลยค่ะ
หลังจากที่นวดแป้งเสร็จนะครับ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการรีดแป้งนะครับ ก็สามารถแบ่งแป้งออกมาเท่าที่พอเหมาะนะครับ แล้ววางบนแป้งแผ่นรีดนะครับ จากนั้นใช้ไม้รีดเลยครับ วิธีการรีดแป้งนะครับคือ อย่ารีดให้บางเกินหรือหนาเกินไปนะครับ ถ้าบางเกินอาจจะทำให้ฉีกได้ครับ หลังจาก รีดเสร็จนะครับ ก็ใช้แม่พิมพ์นะครับ สามารถค้นสามารถหาได้จากขวดน้ำเปล่าได้นะครับ กดลงบนแป้งนะครับ แล้วหยิบขึ้นมาครับ จากนั้นนวดแผ่นแป้งให้บางขึ้นหรือให้แป้งขยายขึ้นนะครับ สำหรับน้ำ ไส้นะครับก็คือ น้ำพริกลำไยที่ได้สาธิตวิธีการทำไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ตักใส่ตักไส้ใส่บน แป้งนะครับ พอประมาณนะครับ แล้ว ประคบ แป้งให้เข้ากันนะครับ จากนั้นใช้มือหนีบ ให้หน้าแป้งเข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆคลิบจากด้านซ้ายมานะครับ โดยการ ม้วนข้างล่างขึ้นมาข้างบนครับ แล้วก็กดลงไปครับ ทำอย่างนี้ตลอดจนสุด ขอบแป้งเลยนะครับ ครับผม ก็จะได้ ขนมปั้นกลีบนะครับสำเร็จรูปครับ แล้วนำไปทอด ก็จะได้ขนมปั้นกลีบมาในลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการสาธิตวิธีการทำถุงทองลำไยค่ะ โดยส่วนผสมมีดังนี้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ แป้งข้าวเจ้าเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ไข่ไก่นะคะ เลือกเฉพาะไข่ขาวค่ะหนึ่งฟองค่ะ น้ำมันพืชนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปูนใสสองช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำเปล่านะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการผสมแป้งค่ะ นำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ มาผสมกับแป้งข้าวเจ้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการร่อนค่ะ ค่ะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาผสมกับส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ไข่ไก่นะคะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำปูนใสนะคะ และน้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนวดแป้งค่ะ โดยให้แป้ง เราจะนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ เมื่อเรานวดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ จากหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปทำการรีดแป้งค่ะ
ครับสำหรับการรีดนะครับก็คือ จะรีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆแล้วตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ วิธีการรีดนะครับก็คือรีดให้เป็นแผ่นบางๆให้มีขนาดเป็นคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมนะครับจากนั้นเราจะใช้มีด ที่เตรียมมานะครับตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อได้ขนาดความต้องการนะครับก็จะใช้มีดตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นนะครับนำไปห่อ นำไปห่อด้วยไส้นะครับ
นี่นะครับ แป้งที่ได้มาแล้วนะครับสำหรับการห่อนะครับ เราจะยืดแป้งนะครับ ให้มีความ กว้างขึ้นนะครับ เมื่อเราได้ความต้องการแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไส้ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะจับมุมนะครับ เพื่อพับนะครับ เราก็จะได้อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ จับมุมขึ้นอีกนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็บีบตรงกลางนะครับ เราก็ห่อด้วยต้นหอมนะครับ ที่ลวกแล้วนะครับ นะครับ หลังจากที่เราพันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะคลี่ตรงปลายนะครับ ให้มีความสวยงามนะครับ แล้วเราจะนำไปทอดในน้ำมันที่มีความร้อนจัดนะครับ
ค่ะ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ขนมถุงทองลำไยมีสีเหลืองน่ารับประทานแบบนี้ค่ะ
ครับแล้วก็สามารถนำมารับประทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยได้เลยครับ